สวัสดีครับทุกคน เนี่ยนะครับ ป้าติ๋มจะแพ็คพริกนะครับวันนี้ คือกรอกพริกเพราะว่า พริกแกได้ที่แล้วนะครับ พริกแกก็คือ พันธุ์นี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะพริกแดงจินดา
พริกแดงใหญ่
พริกแดงใหญ่
สำหรับแกงเผ็ด อันนี้สำหรับทำน้ำขนมจีน
ที่เขาเอาไปแช่น้ำก่อนนะใช่ไหมแล้วไปโขลก
ขายขีดละ 15 บาท ป้าติ๋มแค่ขายขีดละ15 บาท
นี่นะครับ
แพงไหมไม่แพงนะ เอาได้ อันไหนที่มันไม่สวยก็คัดออก เห็นยังใช้เครื่องไม่เป็น start stop ตัวเดียวกันใช่ไหม ออกไลฟ์เลย
พริกแดงจินดานะครับ ก็คือถ้ามัน เม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับเขาจะเอาไปทำพวกพริกแกงทำพวก น้ำขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หน่วยละขีด
นี่คือถุงละ200 กรัมนะครับทุกคน ถุงละ2 ขีด นี่ครับทุกคน พริกจินดาแห้งนะครับ พริกจินดาแห้ง ถุงละ200 กรัมนะครับหรือว่า2 ขีดนะครับ เนี่ย ใหม่ๆนะครับพริกใหม่ๆนะครับไม่ใช่พริกค้างปีนะครับพริกใหม่ๆเลย พริกจินดาพริกพวกนี้เขาเอาไปทำพวก พริกแกงพวกน้ำยาขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่องแกง
พวกเครื่องแกงอะไรแบบนี้ครับ
ทำพริกแกงได้สวยเผ็ดจี๊ดจ๊าด มาจ้ามา
นี่ครับเสร็จแล้วครับ กรอกพริกวันนี้เหลือติดสติกเกอร์แล้วก็ปิดปากถุงนะครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
พร้อมส่งพร้อมส่ง นี่คือ งานอีกอย่างหนึ่งของป้าติ๋มนะครับเสร็จแล้ววันนี้ เสร็จแล้ววันนี้นะครับ